ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดังนะและนี่คือโปรเดินเกมนะรายการที่พามาดูการเดินเกมของนักแข่งตอนแข่งจริงนะช่วงนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยมีนะทุกคนนะเพราะวันนี้รู้สึกว่าจะอัดไปหลายคลิปมากเลยทุกคนนะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้อาจจะแบบเออเสียงเบาๆหรือว่าเสียงอาจจะแปลกๆนิดหน่อยไม่ต้องตกใจนะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้โปรเดินเกมจะพามาดูการเดินเกมของเฟิร์สวันนะตอนแข่งชิงแชมป์โลกของปี สองพันสิบเก้า นะตอนที่เขาปะทะกับอาไต้หวันนะทุกคนนะฮ่องกงแอตติจูดสำหรับคิวเลนนี่รู้สึกว่าจะเคยเอามาให้ดูเกมหนึ่งแล้วของเฟิร์สวันนะตอนนั้นอ่ารู้สึกว่าจะเจอกับอาทีมจีนนะทุกคนนะแต่ตอนนี้เจอกับทีมไต้หวันนะเดี๋ยวดูว่าการเดินเกมของเขาจะเป็นยังไงนะก็แน่นอนว่าเริ่มแรกเห็นปะคือเนี่ยตรงเนี้ยนะอย่างที่กูเคยบอกว่าเนี่ยนะ มันเป็นพุ่มนะมันเป็นพุ่มปราบเซียนนะทุกคนนะไม่ใช่พุ่มปราบเซียนมันเป็นบล็อกปราบเซียนก็คือถ้ากระโดดไม่ดีนะคุณอาจจะไม่ข้ามนะแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะเฟิร์สวันถึงกับเดินอ้อมแต่เอ้ยถึงกับเดินอ้อมแต่ถามว่าความจริงมันกระโดดข้ามไหมมันก็กระโดดข้ามนะทุกคนนะก็ในเกมนี้ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะประมาณอ่าสิบหกนาทีนะทุกคนนะก็มาดูว่าการเดินเกมตอนเจอกับฮ่องกงแอตติจูดนั้นจะเป็นยังไงนะแล้วก็อยากจะให้ทบทวนหน่อยก็ได้นะเพราะว่าเขาในไอ้หน้าโอเวอร์เรลพรีเมียร์ลีกเขาน่าเจอกันอีกนะทุกคนนะก็รู้สึกว่าในแมตช์นี้นะทุกคนนะอ่า semi semi-final ของ เอ ไอ ซี สองพันสิบเก้า นะทุกคนนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตบฮ่องกงแอตติจูดไปถึงสี่ต่อหนึ่งเกมนะ โอเคตอนนี้ก็น่ารอจังหวะนะแล้วก็รอให้ทีมเปิด vision ให้นะว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนหรือว่ามีเลือดเท่าไหร่อะไรยังไงนะถึงจะเข้าไปเล่นนะจังหวะนี้มาเช็คพุ่มไม่เจอนะเขาก็น่าจะกลับบ้านแหละอ๋อเขาไปอยู่ตรง blue นะทุกคนนะเห็นปะคือสังเกตดู roam เห็นไหม roam ถ้าแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็สามารถที่จะไปยืนโง่ๆในพุ่มก็ได้นะเพราะว่าการยืนโง่ๆในพุ่มของคุณบางทีแม่งอาจจะเป็นประโยชน์กับทีมนะทุกคนนะก็สำหรับอิสรินดิวเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเยอะๆเหมือนกันนะเพราะว่าอยากให้แบบเออคนไทยแม่งเล่น roam เป็นเอาตรงนี้เอาอิสรินดิวไถมาอ๋อแต่ข้างบนโดนไดนะเฟิร์สวันก็เลยต้องรีบขึ้นไปเติมเผื่อหลายคนสงสัยว่าเอาเมื่อกี้อิสรินดิวไถมาทำไมแบบเฟิร์สวันไม่เอาพลังแฝงในเกมนี้รู้สึกว่าเป็น Curse of Death นะก็คือตีสามทีมันจะ <coughs> ตีสามทีแล้วมันจะแบบได้ไอ้นี่นะทุกคนนะได้ damage ได้โบนัส damage เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าอ่าจะมีการ switch lane หรือเปล่านะก็คือเอาเป็นไฮยาเตะมาเจอกับคิวก่อนนะเพื่อที่จะกดดันเลนนะทุกคนนะว่าไฮยาเตะเป็นอีกหนึ่งตัวที่กดดันเลนคิวก่อนได้นะเดี๋ยวผมขอเติมก่อนนะ อ่าโอเคทุกคนมาไหนมาดูกันดิรู้สึกว่าเกมนี้ฮ่องกงแอตติจูดจะได้ first blood นะจากด้านบนเมื่อกี้อ้าวรู้สึกว่ามีการสลับกันอีกแล้วนะคือตอนแรกไฮยาเตะสลับไปล่างใช่ป่ะ พอคิวก่อนรู้คิวก่อนสลับมาบนปั๊บไฮยาเตะสลับมาบนนะทุกคนนะเพื่อที่จะมาเจอกับคิวก่อนก็คือไฮยาเตะเป็นตัวหนึ่งที่กดคิวก่อนได้แบบในระดับโคตรพ่อโคตรแม่กดนะทุกคนนะถามว่ากดได้เยอะแค่ไหนก็คือแบบกดได้แบบเป็นตัวอีกหนึ่งตัวแหละที่แบบเออเคาน์เตอร์ได้แบบดีมากๆเลยนะทุกคนนะเพราะคิวก่อนเราจริงก็จะเรียกว่าเป็นฮีโร่ชนะเลนอ่าออฟอ่าฮีโร่ชนะเลน fighter ก็ได้ก็คือมันสามารถยืนสู้เลนกับ fighter ได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นโอมีนหรือพวกล็อกซี่หรือพวกอาริโป้อะไรพวกนี้ในคิวก่อนก็สามารถที่จะยืนเลนด้วยได้นะหรือแม้กระทั่งฟลอเรนติโนหรือลิกเตอร์อะไรเงี้ยถ้าแบบยืนเลนดีๆก็สามารถยืนเลนได้แต่ตัวที่มันแพ้ทางก็คือจะเป็นพวกแบบ carry ที่แบบมี mobility สูงๆหน่อยนะคือไม่ใช่ว่าแพ้ทาง carry ทุกตัวนะถ้าแบบมึงเอาแวนเอาแบบยอนที่อะไรมาเยอะคิวก่อนที่โดนมันเปิด ulti เหลาเอาเหลาเอาตายได้นะแต่ถ้าเป็นพวกแบบอ่าไฮยาเตะเอเลนดอร์อะไรพวกนี้จะสามารถกดคิวก่อนได้นะเพราะว่า mobility สูงแล้วก็ skill อ่าค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะ พวกเอเลนดอร์หรือไฮยาเตะเนี่ยนะสามารถที่จะแบบเออแบบสับขาหลอกได้นะอ่าจังหวะนี้ยังไงมาจับปลาไหลกันยังไงไม่มีใครอยากสู้เฟิร์สวันก็กด ulti นี้ออกมานะเพราะว่าฝั่งนู้นมาเติมค่อนข้างที่เยอะโอ้ฝั่งนู้นเป็นไอรีด้วยนะแล้วก็เป็น skin ทองด้วยนะโอ้ไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆนะไอรีบอกเลยว่าไอรีป่านี่แบบน้อยคนนะที่เล่นในระดับการแข่งขันนะ ก็สำหรับใครที่อยากเห็นก็เดี๋ยวจะดูให้นะว่ามันมีหรือเปล่านะคือกูก็อยากเห็นเหมือนกันไอริป่านะ <laughs> คือแบบไม่ได้เห็นนานแล้วเอาจริงไอริว่าเป็นตัวฮาแบบเกม อาร์ โอ วี มากเลยเว้ยคือ skin ไอริแม่งโคตรเยอะแต่มึงเชื่อป่ะแบบมันแทบจะไม่ค่อยติด meta เลยกูตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอแบบคือคือมึงสังเกตป่ะยังไม่เคยเจอ season ไหนที่เขาแบนไอริกันเลยนะอันนี้คือพูดตรงๆนะคือแทบแทบจะไม่มีเลยที่แบบเออแบนไอริแบนไอริอะไรอย่างเงี้ยนะคือตัวอื่นยังพอแบบเออเจอแบนบ่อยแล้วพวกแบบปลาลงปลาไหลอะไรเงี้ยยังมี season หนึ่งที่แบบเป็นโคตรพ่อโคตรแม่โหดแต่ไอริตั้งแต่เข้ามากูยังไม่เคยเห็นแบบมันโดนแบนแบบโดนแบนแทบจะทุกเกมอ่ะมึงเข้าใจปะคือไม่ใช่ว่าแบบแบนแบบแบนนิดแบนหน่อยนะเว้ยแต่กูหมายถึงแบบว่าแบนแบบยาวๆเป็นแบบเป็น season อะไรอย่างงี้นะหวังว่าพวกมึงจะเข้าใจนะเพราะว่ากูเริ่มเบลอๆแล้วในเกมนี้
Nothing is truly sacred.
อ่า โอเควันนี้รู้สึกว่าทีมไทยค่อนข้างเสียเปรียบนะก็จะได้ดูการแก้เกมของบุรีรัมย์ด้วยนะตอนนี้โดนไปศูนย์สามนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าบุรีรัมย์เขาจะแก้เกมยังไงนะเมื่อเกมแบบตามขนาดนี้นะ ถามว่าศูนย์สามก็ตามไหมในการแข่งขันก็ค่อนข้างตามเหมือนกันนะเพราะว่าการเงินก็น่าจะฉีกเป็นแบบ หนึ่งพัน แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าเราทั้งเสีย creep ตอนที่ตายด้วยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามได้เงินตอนที่ฆ่าเราด้วยนะ แล้วรู้สึกว่าเงินของ Overfire หรือ Summer ว่าที่เล่นล็อกซี่จะสูงค่อนข้างที่สูงนะ สองพันเจ็ดร้อย เมื่อกี้นะสูงกว่าปลาไหลอีกนะทุกคนนะ น่าจะเป็นอ๋อ Overfire นะในทัวร์นี้เอาจริงซัมเมอร์ค่อนข้างที่ลงน้อยมากเลยนะในทัวร์นี้แต่ถามว่ามีไม่มีนะหลายๆคนอยากเห็นของซัมเมอร์นะแต่กูบอกว่ากูไม่เอามาให้ดูนะทุกคนเพราะว่ากูไม่ค่อยชอบซัมเมอร์เท่าไหร่นะ ก็เคยมีปากเสียงกันเล็กน้อยนะ ก็แบบไม่ค่อยอะไรหรอกนะอย่าพูดถึงมันเลยนะเวลาถามว่ายังเชียร์ทีมไทยไหมก็เชียร์เหมือนเดิมนะเอาจริงซัมเมอร์ก็เป็นอีกหนึ่งในผู้เล่น offlane ที่ดีนะแต่แบบไม่ได้ดีที่สุดสำหรับกูนะสำหรับกู top ห้านี่ไม่ติดนะสำหรับซัมเมอร์นะคือกูไม่ได้ว่ากูเก่งเหี้ยอะไรหรอกนะเพราะกูเป็นนักวิเคราะห์กูสามารถบอกได้ว่าคนนั้นคนนี้เก่งนะแล้วพวกมึงต้องเชื่อกูด้วยเพราะว่าด้วยความเป็น super proplayer ของกูนะ เนี่ยแม่งแบบวกวนมาเรื่องขี้โม้หลายคนก็น่าจะเริ่มเบื่อโอเคไหมเดี๋ยวไปโหโดนไปศูนย์สี่คือตอนนี้ไทยแบบโดนไปศูนย์สี่นะเขากำลังพยายามแก้เกมมันอยู่นะทุกคนนะเกมค่อนข้างที่จะตามมากๆเลยเดี๋ยวนะในตอนนี้นะ นะเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะแก้เกมกันยังไงนะ โอเคมีการกดเช็คบับบูนะ เอ้าเฟิร์สมันเพิ่งฆ่าบับบูไปเขากดเช็คทำไมเอาจังหวะนี้ควรไม่โดนนะก็อย่างที่พูดไปว่า skill หนึ่งของทูไอคิวเรนนะคือมันต้องมี target ด้วยนะคือถ้าแบบไม่มีพวกแบบเออศัตรูหรือว่า creep ในระยะก็ไม่สามารถที่จะกดฟันได้นะ skill หนึ่งของคิวเรนนะ แล้วก็เวลาจะใช้นี่ค่อนข้างมีแอนิเมชันนะเล็กน้อย ก็คือบางทีสามารถหลบได้นะ skill หนึ่งของคิวเรนเนี่ย คือไม่ใช่ว่ามันกดแล้วมันจะกดเลยนะทุกคนมันกดแล้วแบบมันจะแบบ มีแอนิเมชันในการใช้ skill นะ โอเควันนี้มาเคลียร์ red buff นะตอนนี้อย่างที่บอกแหละว่าไทยค่อนข้างที่จะตามนะเนื่องจากโดนไปศูนย์สี่คือฮ่องกงแอตติจูดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในทีมที่ร้อนแรงเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่เขาเจอกันอยู่นี่เป็นช่วงที่ฮ่องกงแอตติจูดเพิ่งได้แชมป์มานะแล้วก็เป็นช่วงที่บุรีรัมย์เพิ่งได้แชมป์โปรลีกซีซั่นแรกเหมือนกันคือเป็นแชมป์ชนแชมป์อ่ะในเกมเนี้ยพูดง่ายๆแล้วก็ในรอบระดับอ่า semi-final ด้วยนะทุกคนนะก็คือ รองจาก final นั่นแหละนะก็คือรอบสี่ทีมสุดท้ายของชิงแชมป์โลกนะ ก็ใครที่ชนะก็จะได้เข้าไปชิงแชมป์โลกนะแล้วก็ผลปรากฏว่าเป็นบุรีรัมย์ที่ชนะไปสี่ต่อหนึ่งนั่นแหละนะ ก็ได้เข้าไปเจอกับทีมแฟดแล้วก็ไปแพ้แฟดสี่ต่อหนึ่งเหมือนกันอาจังหวะนั้นยังไงเอ่ยมาเคลียร์ creep ไกลขนาดนี้จะรอดหรือเปล่าคิวก่อนแต่จริงๆไม่มีใครอยากยุ่งกับมันหรอกนะเพราะว่าคิวก่อนส่วนมากจะขึ้นเป็นไอเทมไฮบริดก็คือเป็นผสมประสานระหว่างแบบเออ damage กับแท้งอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นคิวเลนเข้าไปนี่ถ้าไม่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ควรที่จะเสี่ยงนะเลือดเต็มเข้าไปฟันเขาฟันเขาไม่ตายเขาเปิด ulti เขาส่วนคืนเขาถ้ามี skill ในการพุ่งอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้เราเสียเปรียบอาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยอ่าควรควรไปนะคือเวลาข่วนบางทีไม่จำเป็นต้องใช้ skill สองนะถ้าเราเข้าไปข่วนแทงเนี่ยเรารู้ว่าเราไปตัดเลือดนะคือเวลาแทงมันเห็นคิวเลนเนี่ยมันก็ต้องจะสวนแล้วใช่ไหมเราก็ข่วนเสร็จเราก็สามารถที่ใช้ skill สองออกมาได้นะ โอ้ยังไงเอ่ยอ๋อจังหวะนี้ได้ป้อมเลยนะอ๋อเป้าหมายคือได้ไอ้นี่ไปได้ได้ได้เทเวนัสไปแล้วก็จังหวะนี้เฟิร์สวันโดนฟันเอ้าแล้วก็มาข่วน เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเฟิร์สวันกูตายไปตั้งแต่ตอนไหน <laughs> กูเอ๋อเฮียอะไรอยู่ทุกคนคือกูไม่รู้จริงว่าเฟิร์สวันมันตายตอนไหนวะ เดี๋ยวนะกูเอ๋อเหรอวะเนี่ยกูเอ๋อเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูดน้ำสักกืบก่อน กูยอมรับตามตรงว่าเกมนี้กูแบบ เมาเฮ้ยไม่ใช่เมากูเบลอร์มาก เฟิร์สวันตายตอนไหนทุกคนอันนาทีที่เท่าไหร่กูไม่รู้จริงๆกูนั่งนึกอยู่ว่ากูพากว่าเฟิร์สวันตายหรือว่ากู กูงงโอเคไม่เป็นไรนะแต่สกอร์อยู่ที่ตองหนึ่งนะสำหรับเฟิร์สวันนะค่าหนึ่ง assist หนึ่งแล้วก็ ตายหนึ่งเอาจังหวะนี้ข่วนไปเอาตายหรือเปล่าโอ้ตายอยู่นะยังดีนะที่ตายเอาแล้วก็ skill ออกมาได้นะเซี่ยวหลินตามมายังไงเอ่ยมีเรียวโนอิคาริแต่ไม่ตามนะเรื่องที่จะไม่ตามนะเพราะว่าไม่รู้ว่าคิวเลนอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะเอาจริงไอริแต่ว่าเป็นตัวเคาน์เตอร์คิวเลนไหมกูว่าก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเคาน์เตอร์คิวเลนนะเพราะว่า mobility มันสูงไงคือมันสามารถที่จะไล่ตามคิวเลนได้นะถามว่ากูชอบเล่นไหมกูบอกเลยว่ากูชอบเล่นมากนะไอริแล้วก็รู้สึกว่าจะเติมเป skin skin แบบ beach อะที่อยู่แบบเออแบบทะเลอะไอ้เหี้ยนะหมดไปประมาณสองพันนะอย่างเยอะนะตอนที่แบบมันให้เติมเพื่อเอากุญแจเปิดกล่องที่อะไรนี่ไหนนะกูเติมเอาแม่งให้หมดเลยเอาเติมเอาทั้งดาบด้วยนะคือมันจะมีแบบอ่า skin ดาบด้วยก็คือจะเปลี่ยนเป็นดาบไอ้สีส้มๆอ่ะคือแม่งแทบไม่ต่างกันเลยเว้ยไอ้เหี้ยนะแต่กูก็ไม่รู้ว่ากูเติมเอาทำไมนะแต่ว่าเกม อาร์ วี เติมไปเยอะไหมก็ระดับหนึ่งเหมือนกันอ่ะ ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนเกมนะทุกคนนะถ้าเราแบบไม่เติมอย่างเงี้ยเกมมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ปะล่ะนะเพราะฉะนั้นก็เติมเติมไปเถอะนะถ้าแบบไม่ได้เดือดร้อนอะไรเยอะแยะนะกูไม่ได้แบบสนับสนุนให้แบบเออแบบเติมจนตัวเองเดือดร้อนด้วยแต่หมายถึงแบบเติมเพื่อช่วยพัฒนาเกมถ้ารู้สึกว่าเกมแม่งสนุกเกมมันดีก็นะช่วยพัฒนาช่วยช่วยช่วยสนับสนุนเขาเขาจะได้แบบเออมีทางพัฒนาให้มันดีขึ้นนะเพราะเอาจริงเกม อาร์ โอ วี นะเป็นเกมที่ได้ขึ้นชื่อว่าโปรน้อยมากนะ ตั้งแต่กูเล่นมากูแทบจะไม่เคยเจอโปรเลยแล้วก็แทบจะไม่ได้ยินที่เขาพูดถึงเรื่องโปรกันเลยนะมีแบบเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็แบบไม่ได้อะไรเยอะแยะนะแต่ต่างชาติก็เห็นเยอะๆอยู่นะแต่คือในไทยนี่แทบจะไม่เห็นนะการใช้โปรแต่ถามว่ามีไหมมันก็มีแหละนะแต่ก็น่าจะแบบมีระบบป้องกันที่ดีแล้วก็ระบบตรวจจับที่ดีนะก็เลยสามารถที่จะไม่ทำให้มันแพร่ขยายได้นะทุกคนนะคือกูเห็นบางเกมที่แบบแก้แล้วแก้อีกนะแก้กันทั้งปีนะโปรแม่งครึ่งเซิร์ฟยัดแม่นะอย่าให้พูดเลยเกมในคอมอ่ะนะวอทรงวอซีอะไรอย่างเงี้ยนะเอ็กชงเอ็กช็อตนะ พี บี นะ โปรแม่งครึ่งเซิร์ฟอะนะเล่นถ้าห้องไหนไม่เจอโปรอะถึงจะถือว่าถึงจะถือว่าแบบแปลกมากเลยเกมในคอม เดี๋ยวนะสกอร์เขาสองหนึ่งแล้วเหรออ๋อที่เขาไม่ได้เทลโอเคกูเริ่มเอ๋อที่อะไรกูเนี่ย ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้วเหลือประมาณห้านาทีเกมจะจบนะแต่ก็เพิ่งได้ป้อมเข้าไปสองป้อมเดี๋ยวมาดูว่าเขาจบเกมนี้ไงนะก็ถือว่าแก้เกมได้ค่อนข้างที่ดีนะจากตอนแรกที่โดนไป อาร์ สี่ศูนย์นะตอนนี้มาเป็นสามต่อสี่นะสำหรับสกอร์ทีม เดี๋ยวนะเขาจะกดเช็คอะไรขนาดนั้นนะ buff ฟ้านะสงสัยแบบจะเป็นการบอกในๆว่านะฉันจะเอาฉันจะเอาอะไรประมาณนี้นะนูนูแต่จริงก็ควรให้นูนูแหละเพราะว่ายังไงคิวเลนก็ไม่ได้ใช้ mana นะแต่ถามว่ายังสำคัญไหมมันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะเพราะว่า ulti ulti มันก็แบบไม่ได้ cooldown เยอะอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็อีกอย่าง stack ก็เต็มสามสิบแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นก็แบ่งๆไปเลเวลก็เต็มแล้วด้วยนะ ก็ให้นูนูไปคือมันคุ้มค่ากว่าคือเข้าใจปะคือแบบถ้าให้คิวเลนก็ได้แค่ลด cooldown แต่ให้นูนูได้อะไรได้ทั้ง อี พี ได้ทั้งโกได้ทั้งเลเวลเฮ้ยเลเวลก็ อี พี แหละแล้วเราก็ได้ mana แล้วก็ได้ลด cooldown คือแบบมันได้เยอะกว่าเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะให้นูนูนั่นแหละนะทุกคน เราจะวันนี้มาเก็บ Abyssal Dragon นะแล้วก็ยังไงเอ่ย ultimate มา คือเฟิร์สวันนะน่าจะแบบเขินน่าน่าจะกลัวว่าเขินกล้องก็เลยเดินอ้อมเอาตามจริงตรงนั้นมันพุ่งข้ามนะพุ่งข้ามพุ่งข้ามแต่แบบต้องแบบเออใช้แบบมุมดีๆหน่อยนะต้องใช้แบบความเคยชินจังหวะนี้มาเปิด Dark Slayer นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ solo Dark Slayer ได้ค่อนข้างที่ดีเพราะว่า Dark Slayer มันไม่แบบหันหน้าหันหันหลังนะแล้วก็สามารถแบบเออข่วนแบบข้างหลังมันได้นะคือหลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยทำไม damage มันได้แค่พันห้าเองคือคิวเลนอะนะคือถ้าตีด้านหลังมันจะ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กับ creep นะไม่ว่าจะเป็น creep ป่าหรือ creep lane นะ damage สูงสุดมันที่ทำได้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะไม่ว่าแบบมึงจะออกแบบดาบ <laughs> ดาบที่อะไรไม่ว่าจะออกดาบแดงแบบแปดเล่มหรือว่าสิบหกเล่มนะมึงก็ตี creep ได้แค่พันห้านั่นคือสูงสุดที่มันทำได้แล้วนะเนี่ยเห็นปะคือจะขึ้นแค่พันห้าแต่ทีคนสามารถแบบ unlimited นะทุกคนนะก็คือแบบไม่จำกัดนะแต่ตี creep นี่ได้แค่พันห้านั่นแหละคือสูงสุดของคิวเลน
I will enjoy this.
อ่าปล่อย Dark Slayer ด้านบนนะแล้วก็น่าต้องให้อีกคนนึงไปดันแบบด้านล่างนะเพื่อที่จะทำ creep ให้เข้าพร้อมกันนะหรือไม่ก็ดันกลางไปก็ได้นะแต่กูคิดว่าโอเวอร์ฝ่ายปะเนี่ยต้องลงไปทำ wave ล่างคือมึงก็ใจว่าถ้ามึงอ่านเกมออกอะนะมันจะง่ายมากเลยนะเอาจังหวะนี้ยังไง easy นะ easy เข้ามาสงสัยอยากโดนแบบ อยากโดนอะไรเดี๋ยวคิดมุกก่อนนะอ่ะสงสัยอยากโดนตีมี่นะแต่เกมนี้ไม่มีตีมี่นะ easy ก็เลยรอดตัวไปนะโอ้อะไรวะเนี่ย ที่มันแบบ คำคล้องจองกันหรือเปล่าเอาจังหวะนี้นะอยากได้ creep หรอถึงกับต้องเสีย flicker นะ บอกเลยว่า flicker โยกนะด้วย <laughs> flicker โยกคุณนึกถึงรายการแบบ King of Gamer นะถ้าใครเคยดูนะ flicker โยก <laughs> เล่นแวน flicker โยกโอ้นึกถึงแล้วไม่โคตรฮานะอันนี้ใครแบบไม่เคยดูต้องไปดูนะเป็นคลิปในตำนานแล้ว flicker โยกเนี่ย ไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะทุกคนนะเป็นกำลังใจให้แบบคนทำคลิปวิเคราะห์นะก็ ถ้ามึงแชร์ไปกูก็แบบดีใจนะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะทุกคนนะหลายคนอาจบอกว่ากูหยิ่งในศักดิ์ศรีอย่างนั้นอย่างนี้นะกูก็ขอบคุณคนเป็นเหมือนกันนะทุกคนนะถ้าจะให้ดีก็อย่าลืมมากดสนับสนุนที่เพจได้นะมีแบบสตรง stream นะทั้งเพจดาร์กแล้วก็เพจดีเอเลยนะ หลายคนถามว่าเป็นคนเดียวกันไหม ไม่ตอบแล้วกันนะทุกคนนะก็เป็นคนเดียวกันแหละแต่กูชอบตอแหลว่าเป็นคนละคนแล้วทำไมอ่ะทุกคนนะก็เรื่องของกูปะวะอ่าจากนี้มาเอา Abyssal Dragon เคดัสนะคือจริง Abyssal Dragon เคดัสนี่เป็นหลายๆคนสงสัยว่าไอ้ late game อ่ะนะ Abyssal Dragon เคดัสกับ Dark Slayer อันไหนสำคัญกว่ากันคือถ้าเลือกได้มึงต้องเอา Abyssal Dragon เคดัสนะถ้ามึงได้ Dark Slayer แต่ฝั่งตรงข้ามได้ Abyssal Dragon เคดัสนะมึงก็ไม่สามารถที่ขึ้นบ้านเขาได้เพราะ damage เขาสูงกว่ามึงอยู่แล้วนะมึงแบบเอออยากได้ Dark ไปขึ้นบ้านอย่างเงี้ยแต่ฝั่งแต่แบบ trade กันอะนะคนละตัวนะยังไง Abyssal Dragon เคดัสก็คุ้มกว่าเพราะว่าแบบมันได้ buff ทั้งทีมนะแล้วก็ยังได้แบบอ่า Dark Blessing เพื่อที่จะให้ carry อีกนะคือมึงคิดง่ายๆ late game มึงเห็น carry ถือ Dark Blessing คือมึงก็ปวดหัวแล้วว่าแบบเออเหี้ยแม่งแบบเล่นไม่ได้แล้วเพนี้นะสุดท้ายมึงก็ต้องรอให้แบบเออแม่งเขาเคลียร์มังกรทิ้งเฉยๆนะนี่เห็นไหมเนี่ยจังหวะแบบนี้ข้ามนะ แต่ถ้าแบบคนแก่จังหวะไม่ดีไม่ข้ามนะกูพูดแค่นี้แหละ นี่โอ้โหควรอย่างแรงนะเนื่องจากได้ buff เพิ่มนะทุกคนนะจังหวะนี้ยังไง รี cooldown มาอีกเอาขวดไปอีกหนึ่งตัวยังไงไข่แตกแล้วยังไงยังไงเอ่ยจังหวะนี้อืม ได้ไหมไม่ได้นะตอนนี้สกอร์อยู่ที่สามถึงสี่สวยนะจากศูนย์สี่คือตั้งแต่ศูนย์สี่ตั้งแต่ตอนนั้นเชื่อป่ะแม่งฮ่องกงเอสยูยังฆ่าทีมบุรีรัมย์ไม่ได้นะบอกเลยว่าเป็นทีมที่ถ้าแบบฟอร์มมาก็มาแบบแรงมากนะทุกคนนะจังหวะนี้ยังไงตัวซ้ายกูว่า first one ได้อะกูเล่นร้อยล้านปังเรียบร้อยนะก็สกอร์เป็นสี่หนึ่งสี่นะก็ค่อนข้างที่สวยนะสำหรับทีมบุรีรัมย์ได้ไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบแล้วกันนะขอบคุณครับ
For you. For you. I'm slave for you.